็สบายดีเนาะตอนเช้าๆมือนี้ก็เป็นมือสำคัญอีมือนึงเนาะทางคือเดินสามไม่สามคำเ,เป็นมือจบมืองามเป็นมือดีอันนึงเนาะซึ่งทางผู้ไทยเราเคยปฏิบัติกันคือเดินสามไม่สามคำจะพากันแบบเปิดประตูเล้านะผูกปันโง่ปั่นควายสู่กั่นลกะปันเขา้ากั่นลดปั่นล่างเป็นประเภทน,นี้อันดีงามที่ พนแหละแต่ปู years, ่แต่ย่าแต่พ่อแต่แม่พ่นเคยปฏิบัติกันมาให้เขาได้เห็ดสืบต่อกันไปให้ลูกให้หลานเฮาเนาะมันก็บเป็นเป็นนี่อันนึ่งซึ่งสลายทั้งพุทธายเขาเคยปฏิบัติกันให้ลูกหลานสืบต่อกันไปเนาะพอหอดเดือนสามไม่สามคำพ่นกันพากันปูกขันโง่ขันควายขันเข้า มีรถมีล่างกับผู้กับตึงไปในใดครับกับไปบึงน้ำกันเนี่ยว่าเป็นตอนนี้กับิ่นกำลังสู่กันเคอ,อยเนาะเดี๋ยวไปบึงีตึงเลยเป็นแบบไหนุึงเป็นไดนกันเนาะมมันยังเส้าแหงอยู่ เขาเยู e ่แล่วนะกบลายกบลายเป็นเลยโอเ่รงตงี่คเขามาสู่ันเขานะก่น้อยส่งตัว แกแล้วแล้วเนาะตัวไปก็จะได้ไปสู้ควันงูควันควายตัเนาะตัวไปก็จะได้สู่ควันงูควันควายตัเนาะตัวเอาได้ที่นี่ได้สู่ควันเขาแล้วแล้วตัวก็ได้สู่ควันงูควันควาย

เอาไปกระจด้ปลูกลูกมันปลูกลูกควาย เนี่ยละบ่เนี่ยละหน้าปนาพูนไได้พูแล้วแล้วเนาะปตอนนีู้้คนง้ายกแล้วแล้วเนาะต่อไปก็สิได้ปลูกมันรถบัดนี้นรถไผรถจัก អូបើគេចេះខោបไฟនេះទេ ตอนนี้การพูกควันเข้าควันควายควนงูกควันลดก็ได้แล้วแล้วเนาะคปคยิปสิได้ปิดคลิปไว้สำนึก่วันยกคลิปไ้สำนีกขอบใจผู้ที่เข้ามาเบ่งคิปคอยสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้คลิปน่เด้อเป่อเป็นกำลังใจคอยต็ดคลิปต่อไปเนาะ คลิปหน้าพอกันไหม